งานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟ ยอดจำหน่ายทะลุ ยี่สิบ ล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสำรวยเกตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวถึงผลการจัดงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษเพื่อประชาสัมพันธ์ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่มีคุณภาพ เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย โดยกิจกรรมภายในงานนั้นก็ประกอบไปด้วยการจำหน่ายผลผลิตผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน ซึ่งเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และกลุ่ม OTOP ได้นำมาจำหน่ายโดยตรงให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยว ตลอดจนการจัดแสดงผลงานทางวิชาการ เทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านการเกษตรของส่วนราชการและภาคเอกชน การประกวดผลผลิตทางการเกษตร การแข่งขันลีลาการปอกทุเรียน และการกินทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ การสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น อาหาร และผ้าทอพื้นเมือง โดยการจัดงานในครั้งนี้ พบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมและเลือกซื้อสินค้าภายในงานมากกว่า สี่หมื่น คน และยังมียอดการจำหน่ายสินค้าภายในงาน รวมแล้วมากกว่า ยี่สิบล้านเจ็ดแสนกว่าบาท นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการค้าการท่องเที่ยวของจังหวัด ในห้วงระยะเวลาของการจัดงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษที่ผ่านมาอีกด้วย News ยี่สิบสี่ ณัฐธรชนสิริโชติสกุลภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน